สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะมาพบกันใน1 EP นะคะ EP นี้เป็น EP ที่156แล้วของละนัดพระเครื่องนะคะพี่ขาค่ะพี่เพิ่มเพื่อนเนาะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะเพิ่มเป็น ID Line นะคะพี่ขา 0626172609 หรือสแกน QR Code ตอนนี้ได้เลยนะคะพี่ขานี่ค่ะสแกนได้เลยนะคะพี่สแกน QR Code เรียบร้อยแล้วรบกวนพี่นะคะส่งสติกเกอร์ให้นัดหน่อยนะคะพี่ขาเพื่อได้แจ้งเตือนว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะคะพี่ไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆนะคะมาชมองค์แรกก่อนเลยค่ะองค์แรกนะคะพี่เป็นสามขากำแพงค่ะสวยงามแบบนี้นะคะพี่เป็นพระศิลปะสวยงามมากค่ะพี่ขานี่ นิ้วมือนะคะสวยงามเลยจ้ะพี่นี่สวยงามแบบนี้เลยตรงนี้นะคะพี่จะมีทองแปะไว้แบบนี้นะคะนี่ค่ะพี่ขาสวยงามชัดเจนแบบนี้ค่ะพี่ นี่สวยๆแบบนี้นะคะพี่ไม่ควรพลาดเลยค่ะเป็นสามขานะคะพี่เป็นดินไทยนะคะพี่ขาก้นเป็นดินไทยขออภัยจ้าใต้ฐานเป็นดินไทยพูดจาไม่สุภาพนะจ๊ะพี่นี่สวยงามแบบนี้เลยน่าจะย่อยพี่ชมนะนี่ถ้าองค์จริงจะขนาดนี้นะคะพี่ชัดเจนกันแบบนี้ไปเลยนะคะ ค่ะ1,800จ้ะพี่1,800นัดวัดขนาดให้นะพี่ใจเย็นๆนะวัดขนาดก่อน ค่ะสวยงามค่ะพี่ขนาดนะคะพี่หน้าตักองค์หลวงพ่อนะจ๊ะขององค์พระนะจ๊ะอยู่ที่5นิ้วแน่นอนจ้ะความสูงนะจ๊ะพี่จาก เศียรนะจ๊ะจนถึงนี่เลยจ้ะอยู่ที่9นิ้วจ้ะพี่ขออภัยจ้ะพี่ขออภัยนะจ๊ะอยู่ที่9นิ้วค่ะงดงามสวยงามแบบนี้นะคะพี่ขา จ้ะสวยงามแบบนี้เลยรอบๆองค์พระนะนี่เป็นดินไทยนะคะพี่ ของเก่าเก็บโบราณนะคะพี่เนื้อแบบนี้เลยนะจ๊ะ1,800เท่านั้นค่ะค่าจัดส่งที่100บาทเป็น 1,900ค่ะพี่ขาต่อไปนะคะมาชมองค์ที่2ค่ะองค์ที่2นะคะพี่นี่ แบบนี้จ้าพี่จ๋าสวยงามเช่นกันนะคะพี่นี่ พี่ดูที่มือนะ ที่มือที่องค์พระนะสวยงามอยู่เลยจ้าไม่มีฟ่อมตรงไหนเลยนะจ้าพี่สวยงามแบบนี้เลยพระพักหวานฉ่ำเลยค่ะพี่นี่ ดูที่หูท่านนะคะพี่สวยตามตำราเลยนะคะพี่ขานี่จ้ะ นี่รอบๆนะคะพี่ฐานนะฐานที่องค์พระนั่งนะคะ ที่พระนั่งอยู่นะจ๊ะพี่จะเป็นช้างรอบๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋ารอบๆเลยสวยงามแบบนี้นะคะพี่ ตั้งหิ้งตั้งพานได้ทั้งนั้นเลยค่ะพี่เป็นของเก่านะคะก้นเป็นดินไทยแบบนี้นะคะพี่สวยงามแบบนี้นะจ๊ะพี่1,800เช่นกันค่ะขนาดนะคะขออภัยจากขนาดนะอยู่ที่5นิ้วเช่นกันจ้ะพี่จ๋า5นิ้วนะคะพี่5นิ้วค่ะความสูงนะคะพี่นี่จรดล่างนะคะอยู่ที่9นิ้วกว่าๆนะจ๊ะพี่จ๋า9นิ้วกว่าๆนะพี่ดูเลยจ้ะราคาเท่ากันนะคะพี่ขา1,800นะสวยงามแบบนี้นะ1,800ค่าจัดส่งที่100เป็น1,900ค่ะพี่ขาต่อไปมาชมนี่นะจ๊ะพี่ตลับจ้าตลับสีผึ้งนะหลวงปู่ทิมนะนี่พี่ดูได้เลยข้างในนะคะจะมีแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋ามีแบบนี้เลยนะคะพี่เยอะแบบนี้เลยตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมนะเป็นแบบนี้นะคะพี่นี่ของเก่านะคะพี่ เป็นแบบนี้นะคะแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่สวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ขา มีพระอยู่หลายองค์มากนะคะมีครบของท่านเลยค่ะขององค์หลวงปู่ทิมเลยจ้ะพี่ EP นี้นะคะ EP ที่156นะคะพี่ขา156นะจ้าพี่นี่ข้างบนเป็นอย่างนี้นะจ้าพี่ EP ที่156นะจ้าพี่จ๋าอ่ะ ราคานะคะ700บาทจ้ะพี่700บาทนะคะนี่มีเหรียญเจริญพร1เหรียญนะคะพี่จ้ะ700บาทเท่านั้นต่อไปพี่มาชมพระโปรโมชั่นนะคะองค์ละ300คู่ละ500เริ่มที่องค์แรกองค์นี้เลยจ้ะพี่โปรโมชั่นมีทุกวันนะคะพี่ไม่ทราบที่นะเป็นแบบนี้นะไม่ทราบที่เลยนะคะพี่ขานี่จ้ะพี่เป็นแบบนี้เลยจ้าสวยงามแบบนี้เลยจ้าอ่ะ300ปิดตาหลวงปู่ไข่ค่ะรักเดิมๆนะคะพี่ได้มาเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่มีห่วงด้วยนะคะ จ้าใส่ห่วงได้เลยจ้าข้างหลังเป็นหัวใจนะหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่มีรักเดิมๆแบบนี้300เช่นกันตามด้วยกุมารจ้ะพี่จ๋ากุมารนะจ๊ะพี่ จ้าพี่ต่อกันเลยนะจ๊ะวันนี้เปิดเทอมวันแรกค่ะพี่วุ่นวายนิดหน่อยจ้ะลูกจ้ะนี่นะจ๊ะพี่จ๋านี่กุมารนะจ๊ะกุมารจ้ะหลวงพ่อกลวยจ้าเลี่ยมเปิดมาแบบนี้นะคะพี่ขาสวยงามแบบนี้นะพี่ท่านใดชอบนะทักหานัดได้เลยนะคะพี่กุมารหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่นี่ชัดเจนกันไปแบบนี้เลยนะคะพี่นี่300จ้ะตามด้วยนี่จ้ะพี่ นัดไม่ทราบที่เลยพี่ขาต้องขออภัยพี่ด้วยนะ ว่าเป็นหลวงพ่อรอดไหมจ๊ะพี่อยู่ในใบโพธิ์แบบนี้จ้ะพี่ค่ะพี่ขา300บาทจ้าพี่300บาทตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่ ที่ไหนจ๊ะพี่ท่านใดทราบเนาะขออภัย300บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะเนื้อออกเขียวอมเหลืองนะคะพี่ เนื้อเขียวอมเหลืองเนาะเป็นแบบนี้เนาะพี่ชมพี่ชอบนะ300บาทเท่านั้นจ้ะพี่ นี่สวยงามแบบนี้นะจ้าพี่300บาทจ้า ต่อไปนะคะพี่เป็นสมเด็จแบบนี้ค่ะวัดเกตนะมีลักสีแดงๆแบบนี้นะคะพี่ขา ข้างหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะพี่ท่านใดชอบนะทักหานัดได้เลยนะ 0626172609 นะคะพี่ขาเบอร์โทรนัดนะ จ้ะต่อไปเป็นองค์นี้นะจ๊ะพี่องค์นี้นะองค์นี้เลย เป็นพระสมเด็จเช่นกันจ้ะพี่ข้างหลังเป็นเรือสำเภานะจ๊ะพี่เป็นเรือสำเภาเนาะสวยงามแบบนี้เช่นกันจ้ะพี่300เท่านั้นพี่ชอบทักหานัดได้เลยพี่จ๋าพี่เขี้ยวเสือจ้าเหลืออยู่1ตัวแล้วนะจ๊ะ นี่แต่ตัวนี้ก็สวยเช่นกันนะจ๊ะพี่นี่สวยงามแบบนี้นะจ๊ะ กลมๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ EP นี้ EP ที่156นะคะพี่ขา300เท่านั้นจ้า300นะคะพี่ ค่ะ ต่อไปนะคะพี่ชมนี่จ้าหลวงปู่บุญจ้าเป็นเนื้อดำๆแบบนี้นะคะพี่ข้างหลังมีรอยจานแบบนี้นะ เป็นของหลวงปู่บุญนะคะพี่ขา300บาท ปิดตาจ้าพี่ปิดตาองค์นี้นะยันตะแกรงนะสายชลบุรีนะคะพี่ขา ค่ะพี่ท่านใดชมชอบแล้วนะคะทักหานัดได้300เช่นกันต่อไปนะคะพี่ขาต่อไปนี่จ้ะเป็นเมฆสิทธิ์จ้ะเมฆสิทธิ์นะเป็นเนื้อแบบนี้นะคะข้างหลังมียันแบบนี้นะ ก็300บาทเช่นกันจ้ะพี่300บาทเช่นกันจ้ะพี่ ต่อไปนะคะพี่เป็นปิดตาหลวงปู่ศุขนะคะพี่นี่พิมพ์พุงป่องนะแบบนี้นะคะพี่ขาสวยงามแบบนี้นะคะพี่300บาทเช่นกัน300บาทจ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้า ปิดตานะคะพี่เขา ได้มาแบบนี้จ้ะพี่ ข้างในเลยมีฝ้าข้างหลังมียันนะคะพี่เห็นไหมพี่เห็นตรงยันไหมเนี่ยเป็นยันตรงนี้รอยยันรอยจานอย่างเงี้ยค่ะมียันนะรอยจานขออภัยนะคะพูดผิด300บาทจ้ะ ต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญเก่า เหรียญเก่าแบบนี้ค่ะเหรียญปิดตาอย่างเงี้ยค่ะพี่นี่ข้างหลังเป็นแบบนี้จ้ะพี่ได้ของเก่าเนาะหล่อโบราณเนาะ300จ้ะพี่300ต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้ะ หลวงปู่ทิมจ้ะพี่มีตะกรุดแบบนี้จ้ะนี่300เท่านั้นจ้ะพี่จ๋า300บาทจ้า แต่พี่หลวงปู่ทิม EP นี้มี2องค์นะนี่มีองค์นี้ด้วยนี่องค์นี้เป็น เขาเรียกอะไรอะเนื้อกายศาสตร์อะพี่ได้มาใหม่นะองค์ที่พี่เขาปิดไปแล้วเก็บไว้แล้วนะคะพี่ขาคนละองค์กันนะเดี๋ยวพี่จะเข้าใจผิดนะคนละองค์นะจ๊ะพี่อันนี้ได้มาใหม่นะ300เช่นกันจ้ะพี่จ๋าจ้ะต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ EP นี้พระเยอะนะพี่ชมเพลินๆไปก่อนเลยนี่หลวงพ่อเงินถักเชือกแบบนี้จ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่นี่จ้า300เช่นกันจ้ะพี่300ต่อไปนะคะพี่นี่จ้ะเป็น พายคู่จ้ะขุนแผนพายคู่นะจ๊ะพี่จ๋าพี่ชมดูนะเนี่ยชอบแบบนี้นะ300เช่นกันจ้ะพี่300เช่นกันนะจ๊ะพี่จ๋า300ต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้านี่ แม่ชีบุญเรือนอ่ะพี่แม่ชีบุญเรือนถ้าจำไม่ผิดนะเป็นแม่ชีบุญเรือนอ่ะจ้ะพี่จ๋านี่แม่ชีบุญเรือนนะ จ้ะ แบบเนี้ย300เช่นกันจ้ะพี่300ค่ะพี่ขาต่อไปเป็นสมเด็จจ้ะ สมเด็จถักเชือกแบบนี้ค่ะพี่ นี่จ้ะพี่ถักเชือกมาแบบนี้เลย เดิมๆเก่าเดิมๆเลยนะจ๊ะพี่มีซ้อนกัน2องค์นะจ๊ะพี่เนี่ยจ้ะ300เท่านั้นจ้ะพี่300เท่านั้นต่อไปเป็นนี่จ้ะ25ศตวรรษจ้ะพี่นี่ จับกระเช้ามาเรียบร้อยนะคะพี่ขึ้นคอได้เลย300จ้ะพี่300นะจ๊ะองค์นี้300จ้าพี่จ๋าพระโปรโมชั่นนะองค์300นะวันนี้มีหลายรายการ นี่เป็นหลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่ลดสุดๆเลยนะจ๊ะ300เท่านั้นจ้ะพี่จ๋า นี่จ้ะเป็นแบบนี้จ้ะ300จ้ะตามด้วยปิดตานี่จ้ะพี่ปิดตา ปิดตานี้ไม่ทราบที่นะคะพี่นี่เป็นแบบนี้นะ หลวงพ่อแก้วหรือเปล่าคะพี่ถ้าใช่นะ300จ้ะ ต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดค่ะนี่เป็นเนื้อแบบนี้นะคะพี่นี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้สวยงามเช่นกันนะคะพี่300ค่ะพี่ขาต่อไปนะคะพี่เป็นพระพุทธชินราชค่ะนี่พุทธชินราชนะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะพี่ขานี่อย่างนี้นะ300จ้ะพี่300จ้ะพี่ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ หลวงพ่อเงินนะนี่นิยมนะแบบนี้เลยพระมาเดิมๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋านี่อย่างนี้เลย300 บาทจ้าพี่จ๋าต่อไปเป็นพระซุ้มกอจ้ะพระซุ้มกอนะ พระซุ้มกอนะคะพี่แบบนี้นะจ้ะพี่300 บาทเท่านั้นพี่ท่านใดชอบนะ300 บาทต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะ จ้ะพี่จ๋าเลี่ยมมาเลยขึ้นคอได้เลย จ้ะพี่300ต่อไปเป็นหลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่หลวงปู่โต๊ะพิมพ์นี้ก็สวยนะคะพี่ นี่ ใต้ฐานมีตะกรุดอย่างนี้นะคะ300เท่านั้นจ้ะพี่ค่ะ300เท่านั้นจ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นปิดตาสายใต้นะคะพี่ พี่ท่านใดชอบนะ300เท่านั้นจ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่หา300จ้าพี่หาฝากเบอร์โทรอีกครั้งนะคะ 062-617-2609 เบอร์โทรนัดนะอันนี้เป็นนางกวักนะคะพี่เป็นเนื้อเมฆพัดเมฆสิทธิ์นะ จ้ะแบบนี้เลยถ้าพี่ท่านใดชอบนะ300เท่านั้นจ้ะจ้ะ พี่หาพี่พระปิดตายังมีนะนี่จ้ะ สวยงามแบบนี้นะคะพี่นี่300นะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ300 บาทจ้ะพี่พระโปรโมชั่นนะคะองค์ละ300นะคะพี่หมดลงแล้วนะต่อไปพี่มาชมองค์ที่มีราคากันหน่อยเริ่มที่นี่ก่อนเลยจ้ะ คำข้าวคำหมากคำข้าวพ่อปู่ฤาษีลิงดำจ้ะพี่ มีทั้ง2ชิ้นเลยนะจ้ะพี่จ๋านี่แบบนี้เลยนะ600จ้ะโปรโมชั่น600องค์ละ600นะคะพี่คู่ละ1,000เนาะหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่นี่เหรียญนี้มีจานสวยงามนะคะพี่ เป็นอันปากกานะคะพี่เดี๋ยวจะให้พี่ชมใกล้ๆนี่มีจานสวยงามแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าเนี่ย จานสวยงามเลย จ้ะพี่สวยงามนะคะพี่ขานี่ข้างหลังเป็นแบบนี้ จ้ะพี่จ๋านี่จ้ะ600ต่อไปเป็นลูก เขาเรียกอะไรพี่เบี้ยแก้เบี้ยแก้มีห่วงด้วยจ้ะพี่เนี่ยมีห่วง2ห่วงเบี้ยแก้แล้วตรงนี้มีชายจีวรนะจ๊ะพี่ นี่จ้ะ สวยงามแบบนี้นะคะพี่600ตามด้วยนี่ค่ะพี่หลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะพี่ พิมพ์นิยมนะเลี่ยมมาแบบนี้เลยจ้ะพี่ นี่สวยงามนะคะ ข้างในจะเห็นเลือนลางไปหน่อยแต่สวยพี่สวยยังสวยอยู่เลยจ้ะเนี่ยของคอได้เลยได้ของเก่านะคะพี่600จ้ะ ตะกรุดจ้ะพี่ตะกรุดดอกเล็กตะกรุดลูกปืนจ้ะพี่ คล้ายๆตะกรุดลูกปืนนะคะพี่หาเป็นแบบนี้นะ600เช่นกันจ้ะพี่จ๋าเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะคะพี่ของเป็นของอาจารย์ออนนะเนี่ยจ้ะไม่ใหญ่มากนะคะพี่ประมาณ1ข้ออย่างเงี้ย600ต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้ะ หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นี่ เดิมๆมาแบบนี้เลี่ยมแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าเลี่ยมแบบนี้นะ จ้ะ นี่นะ ค่ะพี่หา600จ้ะ600จ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นแม่กระพัดแม่กระสิทธิ์ เป็นปิดตาวัดอนงนะพี่ชมให้ดีนะชมชอบแล้วทักได้เลยนะพี่นะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะมีรอยจานเล็กน้อยๆเห็นพี่เห็นไหมรอยจานไหม จ้ะ600จ้ะพี่600วัดอนงนะ600จ้ะพี่จ๋า ต่อไปนะคะพี่นี่ชมนี่จ้ายอดขุนพลนะพี่ นี่ยอดขุนพล อย่างนี้เลยจ้ะเข้มแข็งพลังอย่างนี้จ้ะ อย่างนี้จ้ะพี่600จ้ะยอดขุนพลนะ600จ้ะพี่สวยงามแบบนี้เลย600นะจ้ะพี่ชัดไหม ชมดูชัดไหมพี่ยอดขุนพลนะนี่เนื้ออย่างนี้เลย เนื้อหาสวยงามแบบนี้เลยจ้ะพี่นี่600ต่อไปนะจ๊ะพี่เป็นนี่จ้านี่ <coughs> นี่ไม่ทราบที่จ้ะพี่ต้องขออภัยนะรูปเหมือนนะ รูปเหมือนนะมีหมดเลยจ้ะ มีย่ามมีพัดมีอะไรจ้ะพี่เตรียมธุดงค์จ้ะพี่ ถ้าพูดผิดต้องขออภัยนะจ๊ะพี่องค์นี้ไม่ทราบที่เลยจ้ะพี่จ๋า นี่อุ๊ยขออภัยจ้ะกล้องสั่น จ้ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้600จ้ะพี่ จ้าพี่จ๋า ต่อไปเป็นนี่จ้าพี่เปิดโลกนี่สวยมากเลย พระเปิดโลกนะจ๊ะพี่เนื้อหาสวยงามแบบนี้เลยถ้าพี่ท่านใดชอบนะนี่เป็นของเก่าใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่600จ้ะพี่600จ้ะพี่จ๋า600 บาทต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้า เรียกอะไรเอ่ยโสธรจ้ะพี่โสธรหลวงพ่อโสธรนะคะเก่าเดิมๆแบบนี้นะคะพี่ขาเป็นแบบนี้นะ จ้ะ600จ้ะพี่600จ้ะพี่จ๋าพระโปรโมชั่นองค์ละ600นะก็หมด <coughs> ยังเหลือจ้ะยังเหลือนี่จ้ะพี่ เหรียญเก่าเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่นี่เหรียญอย่างนี้เลยศรีอยุธยานี่มงคลตีนี่มงคล นี่จ้ะแบบนี้ละ แบบนี้เลยเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่600ต่อไปนะคะพี่เป็นนี่ค่ะ หล่อครึ่งซีกนะคะพี่หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่มีครึ่งเดียวแบบนี้นะ ได้มาเก่าๆแบบนี้นะ600เช่นกันจ้ะพี่600เช่นกันจ้ะพี่จ๋า ต่อไปนะคะพี่นี่เป็นเขี้ยวหมูตันนะคะพี่จับกระเช้าเงินแบบนี้นะ จับเช้าเงินแบบนี้นะ EP นี้600นะจ๊ะพี่600จ้ะ ต่อไปนะคะพี่ เป็นโสธรค่ะ โสธรเหรียญนี้นะคะพี่ขานี่เหรียญนี้จะ700นะคะพี่700จ้ะ ต่อไปเป็นนี่จ้ะพี่ เจ้าสัวหลวงปู่บุญจ้ะเหรียญเจ้าสัวเก่าเดิมๆแบบนี้จ้ะมีรอยจานข้างหลังอย่างนี้นะคะพี่ขานี่ค่ะ นี่จ้ะ700จ้ะพี่700ตามด้วยนี่จ้ะหลวงปู่ทวดจ้ะพี่หลวงปู่ทวดองค์นี้ก็สวยเช่นกันนะคะพี่เป็นหลังหนังสือนะคะพี่เป็นเนื้อแบบนี้นะ จ้ะ ใส่กรอบมาแบบนี้นะคะพี่ขานี่จ้ะ700เช่นกันจ้ะพี่700จ้ะ ด้วยนี่จ้ะพี่ กะลาจ้ะข้างหลังมีตะกรุด1ดอกนะจ๊ะพี่ EP นี้700นะจ๊ะพี่700บุหนังอยุธยาจ้ะพี่บุหนัง อยุธยานะคะพี่บุหนังอยุธยานะจ้ะพี่จ๋า จ้ะ700บาทจ้ะพี่700บาท จ้า ต่อไปนะคะพี่ เป็นนี่จ้ะ หลวงปู่บุญจ้ะพี่ นี่เจ้าสัวหลวงปู่บุญนะเป็นชัยวัฒน์นะคะพี่ค่ะ ตัดช่อไม่หมดนะคะพี่ยังมีช่อเหลือหน่อยนึงนะคะ700จ้ะพี่700 EP นี้ลดสุดๆไปเลย700จ้ะพี่จ๋า ค่ะพี่ต่อไปเป็นนี่จ้ะสังกระจายจ้ะ แบบนี้นะจ๊ะพี่สวยงามแบบนี้ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่700บาทเช่นกันค่ะพี่700บาทจ้ะพี่ตามด้วยนี่จ้ะ ปิดตาแร่บางไผ่ค่ะพี่ นี่อันนี้จะแพงขึ้นมาหน่อยแล้วนะคะพี่เป็นกลมๆแบบนี้นะเป็นแร่บางไผ่นะคะพี่สวยงามแบบนี้นะ 1,200 จ้ะพี่แร่บางไผ่นะจะสวยงามแบบนี้มีเฟี้ยนแบบนี้ด้วยจ้ะพี่ 1,200 ตามด้วยพิมพ์นี้จ้ะพี่นี่ พิมพ์นี้ก็สวยเช่นกันนะคะพี่เป็นแร่บางไผ่นะเฟี้ยนเต็มองค์พระเลยพี่ชมดูให้ดีนะนะซูมให้พี่เห็นนี่ เฟี้ยนเต็มองค์พระเลยนะจ๊ะพี่นี่เฟี้ยนเต็มเลยจ้ะ ค่ะ จ้ะพี่มีเฟี้ยนแบบนี้เต็มองค์พระเลยนะจ๊ะพี่จ๋าอย่างนี้นะ จ้ะพี่ 1,200 เช่นกันจ้ะพี่ต่อไปนะคะพี่มีอีก2รายการนะแป๊บหนึ่งนะคะพี่ค่ะ เหลืออีก2รายการนะ เป็นหนุมานจ้ะพี่ หนุมานหลวงปู่สุน นี่จ้ะพี่เป็นเนื้องานะคะงาหนุมานนะหลวงปู่สุนนะจ้ะพี่จ๋านี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะนี่จ้ะพี่ จ้ะพี่ ใหญ่ๆแบบนี้นะใหญ่มากนะคะพี่นี่เท่าเกือบนิ้วโป้งนัดเลยอ่ะอย่างนี้เลยใหญ่เท่ากันเลยอย่างนี้เลยเปรียบเทียบให้ดูนะค่ะ 1,800จ้ะพี่หนุมานหลวงปู่สุนนะประกันงานะคะพี่อันนี้เป็นงานะคะพี่สวยงามแบบนี้เลยเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ1,800นะคะพี่ตามด้วยสิงห์จ้ะพี่สิงห์หลวงพ่อหอมนะเป็นงาเช่นกันนะคะพี่เป็นสิงห์ตาไฟนะคะหรือตาแดงนะคะพี่เป็นแบบนี้นะคะสวยๆแบบนี้นะคะเป็นงานะคะพี่ไม่ใช่เรซิ่งนะเป็นงานะนัดนะคะพี่ถ้าขายงาแล้วก็ประกันงาให้นะคะพี่เป็นงานะคะสำหรับสิงห์นี้นะคะพี่หลวงพ่อหอมนะตาแดงแบบนี้นะคะพี่ค่ะ1,500ค่ะพี่1,500นี่ค่ะอันนี้เป็นนิ้วชี้นะคะพี่นี่อยู่ระหว่างนิ้วชี้แบบนี้เลยตัวใหญ่เช่นกันนะพี่1,500นะคะพี่ท่านใดชอบแล้ว1,500จะส่งไปทางบวกเพิ่ม50บาทค่ะสนใจนะคะแอดไลน์ได้นะคะโทรสอบถามราคาได้นะคะ062-617-2609สแกน QR Code เพิ่มเพื่อนอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่จะได้เป็นเพื่อนกันนะคะพี่ขาต่อรองได้นะคะพี่ท่านใดชอบสินค้าตรงไหนต่อรองได้ทักข้อความมาได้ขอภาพเพิ่มเติมได้ถ้านัดไม่รับสายนะคะพี่จะโทรกลับนะคะพี่ขาไม่ต้องกังวลค่ะสำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ